สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Sissie Gypsy นะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกร ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง Sissie Gypsy ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าอยากเจอกันในคลิปต่อไปกด subscribe หรือกดติดตามไว้เพื่อที่เราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยค่ะ Wheel of Fortune ราชินีถือเหรียญ สามถ้วย เด็กถือดาบ เจ็ดไม้เท้า The Devil The High Priestess สามเหรียญ ราชาถือดาบ แปดดาบ แปดถ้วย หนึ่งดาบสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ เดือนนี้เนี่ยคุณก็ยังหมกมุ่นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องบ้านหรือว่าเรื่องที่อยู่อาศัย แม้กระทั่งเรื่องรถรายานพาหนะของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังอยากได้ รายได้เกือบทั้งหมดของคุณเนี่ยเหมือนจะหมกมุ่นแล้วก็พุ่งไปกับเรื่องนี้เลย คุณมีแผนที่จะเก็บเงินก้อนหรือว่าใช้เงินก้อนใหญ่ไปกับเรื่องบ้านหรือว่าเรื่องรถของคุณเนี่ยแหละค่ะ อาจจะมีแผนการดาวบ้านใหม่หรือว่าดาวรถใหม่ก็ได้ หรือแม้กระทั่งนะคะ คุณอาจจะเอาไปแก้ปัญหาภายในบ้านของคุณก็ได้ อาจจะมีเรื่องบุตรหลานและบริวารที่ทำให้คุณจะต้องแก้ไขด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้คุณก็อาจจะมีเรื่องปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องบุตรหรือว่าเรื่องบริวารของคุณไม่เรื่องใดก็เรื่องนึงนะคะ ก็ขอให้คุณใจเย็นๆ ช่วงนี้คุณก็ค่อนข้างอารมณ์ร้อนแล้วก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ คุณมีอาการคล้ายๆแบบน็อตหลุดอยู่บ่อยๆนะคะ เหมือนยิ่งคุณเติมเชื้อไฟเข้าไปให้บุตรหรือบริวารของคุณเนี่ยมันทำให้เกิดอาการคล้ายๆ ดื้อเงียบ แล้วเขาก็ค้านหรือว่าต่อต้านอยู่ในใจ มันก็ทำให้คุณเกิดปัญหามากขึ้นค่ะ ใจเย็นๆให้มากนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เอาเข้าจริงมันก็เป็นช่วงที่คุณควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้นะ ทั้งอารมณ์หงุดหงิด อารมณ์เสียหรือว่านอนไม่ค่อยหลับนะคะ มันทำให้คุณอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งเลย ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อคุณในทั้งเรื่องที่บ้านแล้วก็เรื่องของงานด้วยนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการเงินนะคะ คุณก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่คุณสามารถทำงานร่วมกับผู้คนหรือกลุ่มคน คุณอาจจะต้องมีการเดินทางเพื่อไปรับทรัพย์สร้างเงินสร้างรายได้ การเงินของคุณก็งอกเงยขึ้นมา หรือแม้กระทั่งคุณมีโอกาสที่จะทำงานเกี่ยวกับการค้าขายหรือเป็นนายหน้า หรือบางคนก็ทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลังหรืองาน support คนอื่น ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้คุณค่อนข้างดีเลยทีเดียว ซึ่งจริงๆคุณก็เป็นคนที่ตั้งใจ มากๆเลยค่ะที่จะสร้างงานสร้างเงินหรือว่าตั้งใจทำงานหาเงินเพราะว่าคุณมีแผนคุณมีเป้าหมายอยู่แล้วว่าคุณต้องการอะไรนะซึ่งก็ชัดเจนและเดือนนี้เหมือนกับว่าคุณอยากได้บ้านหรือว่าอยากได้รถหรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยอยากลงทุนโดยการมีบ้านเอาไว้ปล่อยเช่าเพื่อเป็น passive income ให้คุณในอนาคตนะคะในเรื่องของการงานนะคือตั้งแต่เดือนที่แล้วมาเนี่ยคุณสามารถจัดการปัญหาทุกอย่างได้เป็นอย่างดีเลยงานนอกงานในคุณก็จัดการมันได้ค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะแต่ช่วงหลังๆเนี่ยในช่วงเดือนนี้กลางเดือนเป็นต้นไปคุณมีโอกาสพบกับอุปสรรคปัญหาใหม่ๆที่คุณไม่เคยพบเจอซึ่งเป็นปัญหาที่เหมือนคุณถูกปิดหูปิดตามองไม่เห็นว่าวิธีการแก้ปัญหาทั้งหมดมันควรจะเป็นยังไงนะคนในองค์กรหรือคนที่อยู่รอบๆข้างคุณดูจะไม่สามารถช่วยเหลือคุณได้ยิ่งถ้าใครมีลูกน้องนะช่วงนี้เนี่ยลูกน้องคุณค่อนข้างทำตัวไม่เคารพคุณเลยดื้อแล้วก็สั่งอะไรก็ไม่ทำทำให้คุณเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็อารมณ์เสียอยู่บ่อยครั้งนะคะวิธีที่คุณต้องทำนะปกติเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างหนักแน่นแล้วก็แก้ไขปัญหาแบบกำปั้นทุบดินอะไรแบบนี้ค่ะคุณจะเป็นคนไม่ค่อยมีการพลิกแพลงหรือว่าแก้ไขปัญหาโดยการใช้คำพูดคำเจรจาหรือว่าวิธีการแก้ไขปัญหาใหม่ๆนะคะซึ่งเดือนนี้เนี่ยคุณเจอเรื่องใหม่เจอปัญหาใหม่มันทำให้คุณปรับตัวในการแก้ไขปัญหานั้นๆไม่ได้ง่ายๆนะคะซึ่งปัญหามันก็เลยอาจจะเรื้อรังแล้วก็ไม่สามารถจบลงไปได้เร็วเท่าที่คุณต้องการเดือนนี้เนี่ยคุณก็เลยเกิดอาการท้อแท้อารมณ์ไม่ค่อยจะดีค่ะอยากจะหนีหน้าทิ้งปัญหาไปเลยด้วยซ้ำใครที่เป็นหัวหน้างานนะคะคุณมีโอกาสค่อนข้างมากเลยที่คุณจะได้เปลี่ยนลูกน้องหรือเปลี่ยนทีมงานหรือเปลี่ยนคนที่จะมาช่วยคุณทำงานซึ่งในอนาคตอะก็คิดว่าจะเป็นทีมงานหรือว่าลูกน้องที่ดีกว่าปัจจุบันด้วยนะคะฉะนั้นก็ไม่ต้องเสียใจหรือว่าหงุดหงิดไปทำใจให้สบายๆค่ะแล้วก็รักษาอารมณ์ให้ดีไม่ยึดติดกับวิธีการทำงานแบบเดิมๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมองหาวิธีใหม่ๆอยู่เสมอก็จะทำให้คุณแก้ไขปัญหาที่คุณพบเจอได้ที่สำคัญเลยคือช่วงนี้คุณอารมณ์หงุดหงิดค่อนข้างมากคุณหงุดหงิดกับหลายๆคนนะเพื่อนร่วมงานคนในบ้านบริวารของคุณเนี่ยก็เลยทนไม่ได้ฉะนั้นเดือนนี้ก็ขอให้คุณไม่เครียดนะทำใจให้สดใสร่าเริงนะคะออกไปข้างนอกบ้างไปเจอผู้คนทำใจให้สบายๆแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะช่วงนี้คุณก็พยายามรักษาใจคุณให้ดีขึ้นไม่อย่างนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะแย่ลงนะคะแล้วก็คุณก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ทั้งๆที่ปกติเนี่ยก่อนหน้านี้ปัญหาทุกอย่างที่มันเข้ามาหาคุณน่ะคุณก็สามารถแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีเพียงแต่ว่าเดือนนี้นี่แหละที่จะทำให้คุณค่อนข้างเครียดแล้วก็อยากหนีปัญหาไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าในที่สุดเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันก็จบลงไปได้แล้วก็แก้ไขไปได้ด้วยความสามารถของคุณอาจจะด้วยตัวคุณเองล้วนๆเลยด้วยซ้ำนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนมีคู่นะคะ เดือนนี้เนี่ยชาวมังกรน่ะค่อนข้างเป็นคนที่อารมณ์หงุดหงิดง่ายนะ ดูสิมีทั้งอารมณ์ไม่นิ่ง แล้วก็เจ้าอารมณ์ค่อนข้างมากเลย เหมือนกับความเชื่อมั่นของคุณที่เคยมีเดือนนี้ก็ลดน้อยลง แล้วก็เหมือนคุณกำลังจะพานใส่คนรักของคุณนะคะ ใครทำอะไรไม่ถูกใจ คุณก็พานใส่ บางทีก็อาจจะมีหึงหวงแฟนคุณโดยไม่มีเหตุผล ก็อาจจะก่อให้เกิดปากเสียงกันพอสมควรเลยนะคะ อยากจะบอกให้คุณอย่าคิดเยอะ ทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการปรุงแต่งของตัวคุณเองก็ได้นะคะ ช่วงนี้แฟนคุณเขาก็เหมือนเป็นคนที่อาจจะเบื่อหน่ายในอารมณ์ของคุณ เขาก็เลยนิ่งเงียบ แล้วก็ไม่โต้ตอบในบางครั้ง คุณก็รู้สึกหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ ฉะนั้นเนี่ยทำใจสบายๆค่ะ คุยกับคนรักหรือแฟนคุณดีๆ คือทุกอย่างเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรแย่เกินไปนัก เพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงของสถานการณ์ณช่วงนี้ ผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้าทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นค่ะ คุณกับแฟนคุณก็จะกลับมาแล้วก็หันหน้าเข้ามาคุยกันได้ดีขึ้นสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้นะเหมือนกับว่าคุณน่ะชอบวิพากษ์วิจารณ์ ชอบพูดเห็นอะไรมาบางครั้งก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ แต่คุณก็วิพากษ์วิจารณ์หรือว่าใส่อารมณ์กับคนที่คุณคุยอยู่ ซึ่งบางครั้งนะคะ ก็อาจทำให้คนที่คุณคุยอยู่เกิดอาการไม่ชอบใจ แล้วก็อาจจะรำคาญหรือว่าหงุดหงิดในสิ่งที่คุณพูดก็ได้นะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเขาก็อาจจะถอยห่างคุณไปสักหน่อย หรืออีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะไปพบว่าคนที่คุณคุยอยู่มีใครซ่อนอยู่ก็ได้ โดยที่คุณรู้ทีหลังนะคะ มันเหมือนที่คุณพบว่าเขามีใครคุยนอกจากคุณเนี่ย มันทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็อารมณ์เสีย แล้วทำให้เรื่องระหว่างคุณกับคนที่คุณคุยอยู่ต้องจบลงไป ฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องพักสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณจะมีคนใหม่ที่เข้ามาหาคุณ แล้วก็ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ภาพรวมก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามทางช่อง Sissie Gypsy ไว้ เพื่อที่เราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ